นะครับตอนนี้ผมถึง ทางขึ้นนะครับวัดถ้ำผาแด่นแล้วนะครับผมรถยนต์ก็จอดไว้ข้างล่างนะเขาไม่เอารถยนต์ขึ้นนะครับผม สืบเนื่องที่ผมมาทำคลิปอยู่วัดถ้ำผาแด่นวันนี้นะครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆนะครับคอมเมนต์มานะครับอยากให้ผมมาทำถ่ายทำคลิปนะครับอยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นนะครับก็เลย วันนี้วันหยุดนะครับเลยถือโอกาสนะครับมาทำคลิป อยู่ที่วัดถ้ำผาแด่นเนาะอันนี้คือ บริเวณลานจอดรถนะครับเราต้องจอดรถไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ ใช้รถบริการของทางวัดเขานะครับผมเขางด เอารถส่วนตัวขึ้นนะครับผม เราก็ต้องมาเรียงคิวอย่างนี้นะเข้าจุดคัดกรองก่อนนะครับ นี่นะ นะครับรถก็จอดอยู่ตรงนู้นนะครับผม เราก็ต้องเข้าจุดคัดกรองก่อนนะครับ จุดคัดกรอง ก็เว้นระยะห่างด้วยนะพันนะ เราต้องยิงอุณหภูมิก่อนนะครับ36แล้วก็ไปต่อแถวนะครับขึ้นรถ ไป นะครับแล้วก็รอรถแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับลงมารับเรานะครับผม นี่นะครับ สำหรับคนที่แต่งตัวไม่สุภาพนะครับก็ต้องใส่ให้มันสุภาพนะ แต่งตัวให้มันมิดชิดนะครับมาวัดนะครับ ค่ารถบริการไปกลับนะครับคนละ20 บาทนะครับผม นะครับมาก็ ต้องมาหยอดค่า บำรุง
นี่นั่งแถวนี่ มาด้วยกันบ่น่ะ ฮะ
รถนะครับ
มาด้วยกันไหมเนี่ย
ค่าบำรุงน้ำมันนะครับเติมน้ำมัน นะครับก็คนละ20 บาทนะครับผม
50 บาท
เด็ก10 บาทเหรอเด็ก10 บาทนะครับผู้ใหญ่20ค่าบริการ
เด็กเล็กคนนี้ก็มาเก็บ
อ๋อเด็กๆก็ไม่เก็บนะครับ
มาทัศนศึกษา
ค่
10 บาทนั่งครับ
า บริการเขานะครับบำรุงรักษารถเนาะทางวัดเขา
ครับ
นะ แล้วเราก็มานั่งรอ นะครับรถก็จะมาตรงโน้นนะครับนะครับมาแต่ละรอบแต่ละรอบ เดี๋ยวนะครับรถเริ่มทยอยลงมาแล้วนะครับผม มีรถหลายคันเลยนะครับไม่เหมือนกับ วันที่ผมไปวัดภูมโนรมนะครับรถเขาจะน้อยนะครับ รอคิวกันยาวเลยนะครับผม นะครับ ก็รอนะครับรอขึ้น นี่นะครับ นะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับคนมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ไป ผันไป ครับ นี่นะครับมีรถบริการเยอะเลยนะครับรถบริการเยอะนะครับไม่ต้องแย่งกันนะครับได้ขึ้นนะครับผม นะครับ เอาไป นะครับ ไป นะครับ พอคนเต็มรถแล้วก็ไปนะครับขึ้น นะครับตอนนี้ผมลงรถแล้วนะครับวันนี้นะคือรถนะครับรถรับส่งเขานะครับ นะครับผม นะครับ นี่คือผมถึงถ้ำผาแด่นแล้วนะครับผม ของพระอาจารย์ประกรณ์นะครับผมวัดถ้ำผาแด่นนะครับ ผมลงจากรถรับส่งนี้นะครับมันจะมีรถรับส่งนี้นะ นะครับรับส่งนี้ ครับนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่คือซุ้มประตูนะครับ ไป นะครับบรรยากาศก็ร่มรื่นเหมือนเดิมนะครับ พัน โอ้ศาลานี่ใกล้จะเสร็จแล้วมุงหลังคาแล้วนะครับ โอ้ตอนผมมายังไม่เสร็จขนาดนี้นะครับตอนผมมา โอ้โหสร้างไวมากเลยนะครับโอ้ศาลานี่จะเสร็จแล้ว โอ้ นะครับ โอ้จะเสร็จแล้วนะครับ คาดว่าคงอีกไม่นานนะครับน่าจะเสร็จนะครับนี่ สร้างเร็วมากนะครับโอ้โห นี่นะครับคือทางที่ผมเดินขึ้นมานะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ นะครับ ขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับผม
เป็นเหรียญรุ่นมหาเศรษฐีท่านเจ้าอาวาสมอบให้นะคะ ปัจจัยส่วน
อันนี้เขาสร้างอยู่บนภูเขานะ
อันนี้จะเป็นส่วนของ
สร้างอยู่บนเขานะครับ
อุดมสาธุสาธุนะคะ
อันนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับศาลา
เชิญทางด้านนี้เลยนะคะร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างศาลาโรงครัวหอฉันนะคะ ปิดทองหลวงพ่ออุดมสมบูรณ์ทำบุญตามกำลังทรัพย์ตามกำลังศรัทธาค่ะ
โอ้ เสร็จแล้ว
ทำบุญ100 บาทจะได้เหรียญรุ่นมหาเศรษฐีของท่านเจ้าอาวาสมอบ
นะครับเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะ ถ้าผมไปได้นะครับผมถ้าผม มีโอกาสไปทำคลิปนะครับผมก็จะทำให้เพื่อนๆชมนะครับผม เหมือนกับคลิปนี้นะครับที่เพื่อนๆขอมานะครับว่าอยากจะ ให้ผมขึ้นมาชมถ้ำผาแด่นนะครับแล้วก็ทำคลิปนะครับ ผมมาทำให้แล้วนะ ตามขอเลยนะครับผมไม่มีโดรนบินนะครับผมเพราะว่าบาง YouTube บางสำนักเขาก็มีโดรนมาบินนะครับผม นะผมจะขอแค่ถ่ายแค่บรรยากาศแล้วก็บรรยายไปนะครับผม ให้ดูบรรยากาศนะครับ
ศรัทธานะคะทำบุญคนละ20 บาทค่ะ สุขและสวัสดีค่ะ
นี่คือบรรยากาศนะครับ นี่คือศาลานะครับนี่คือศาลา เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูศาลาก่อน นี่คือศาลานะครับโอ้โห ร่มเย็นมากนะครับศาลา มีแต่ท่อนไม้ใหญ่ๆเลยนะครับผม โอ้โห นี่ครับ นี่คือดุสิตานะครับ เป็นสวนนะครับ เขียวขจีเลยนะครับผม เหมือนเมืองสวรรค์เลยนะครับ นะครับ นะครับ
เธอจะมัดเอวไว้เหรอ
ดูบรรยากาศตอนนี้นะครับแมงไม้สายทานนะครับอยู่ข้างล่างก็มีนะ ข้างล่างชั้นข้างล่างนะครับลงไปเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ ชั้นนั้นจะเป็นเต่าสวรรค์หรือเปล่านะครับชั้นนั้น นะครับ ไป นี่นะครับพอเหนื่อยก็มาพักก่อนนะครับเพราะว่ามัน วัดอันนี้นะครับวัดนี้นะครับรู้สึกว่าจะ ร่มเย็นนะครับ ปานะครับเดี๋ยวลงไปดูเต่าสวรรค์กันครับ ใช่พญาเต่า ชั้นนู้นก็มีนะครับชั้นนู้นก็มีป่ะ ลงไปเลย นะเคยมาแล้ว ประตูสวรรค์ ตัวนี้นะครับป้ายไปประตูสวรรค์เลยลูก นี่นะครับ ประตูสวรรค์ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันรู้สึกว่า ถ้ำผาแด่นนี่จะสวยเกือบทุกมุมเลยนะครับผม นะครับ เวลามาก็นะครับห้ามเด็ดใบไม้กิ่งไม้เขานะครับผม เพราะว่าบางตัวบางต้นไม้บางสายพันธุ์เขาก็ปลูกนะครับ มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเองนะครับกว่าเขาจะดีไซน์กว่าเขาจะปลูกได้ขนาดนี้นะครับผมต้องใช้เวลามากเลยนะ เรามาจับมาเด็ดของเขามันก็ นะครับมันก็ผิดกฎผิดระเบียบทางวัดเขานะครับแล้วก็ห้ามดูดบุหรี่ด้วยนะครับผม นี่นะครับ มีร้านกาแฟด้วย นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับตอนนี้ผมอยู่วัดถ้ำผาแด่นนะครับผม ดาวดึงส์นะครับ ชั้นนี้จะเป็นชั้นดาวดึงส์หรือเปล่านะครับมีต้นไม้เยอะแยะเลย ดูบรรยากาศฝั่งนู้นนะครับก็เป็นภูเขานะ ฝั่งนี้ โอเคครับเดี๋ยวไปหาพญาเต่ากันนะครับ